ตัวเลขของฐานของกองกำลังว้า หรือว่า UWSA หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของว้าแดงเนี่ยนะคะ มีการตั้งกองกำลังตั้งฐานกันอยู่ตามแนวขอบเหล่านี้กันอย่างน้อยๆ 8-9 จุดด้วยกันค่ะ
เรียกว่าว้านะฮะ ว้าแดงเนี่ยเขากำลังขยายอิทธิพลไปเรื่อยๆ โดยจากรายได้เงินยาเสพติดที่ขายให้ประเทศไทย
เป็นอย่างไรบ้างครับ พี่น้องครับผม วันนี้เราหยุดเรื่องคุยเรื่องการรวมชาติ พูดถึงเรื่องการรวมแผ่นดิน หยุดพูดถึงเรื่องพี่น้องชาวรัฐฉานเชียงตุงก่อนนะครับผม กลับมาพูดถึงเรื่องว้าแดงนะครับผม เงียบสงบไปเลยนะครับผม เงียบสงบไปนานนะครับผม ว้าแดงนี่เป็นอะไรครับ เป็นชนกลุ่มน้อยกลุ่มหนึ่งนะครับผม ก็คือตั้งโรงงานผลิตยาเสพติดอยู่ข้างบ้านเรานะครับ อยู่ข้างประเทศไทยนะครับผม เห็นข่าวออกมาบอกว่า 40 โรงนะครับผม โรงผลิตยาบ้านะครับผม ไม่งั้นพวกเราชาวไทยไม่ได้ใช้กันแบบถูกๆหรอกครับ เพราะว่าสถานที่ผลิตอยู่ใกล้นะครับผม ว้าแดงอยู่ใกล้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ทุกๆ ท่านนะครับผม พี่ๆ น้องๆ ชาวไทย แล้วก็พี่น้องชาวต่างประเทศนะครับผม ที่เป็นมิตรรักของคนไทยนะครับผม วันนี้เรามาพูดถึงว้าแดงกันนะครับผม ก็หลังจากข่าวที่ว่า อันนี้ใครเป็นคนขีดเส้นไม่รู้นะครับ ว่าวันที่ 18 นะครับผม ไม่มีใครออกมายอมรับกันนะครับผม ก็ว้าแดงนี่ก็เข้ามาตั้งรกรากนะครับผม ตั้งถิ่นฐานอยู่ตะเข็บชายแดนนะครับผม ทำไมถึงอยากอยู่ตะเข็บชายแดนก็ไม่รู้นะครับ เข้ามาชิดนะครับผม เข้ามาชิดอยู่ ก็มีประมาณตามข่าวนะครับ ตั้งฐานอย่างน้อยนี่ 8 ถึง 9 จุดนะครับผม มันก็จะมีจุดบางจุดนะครับ ที่ลุกล้ำเข้ามาในเขตของเรานะครับ ประมาณ 2 โลนะครับผม 2-3 โลประมาณนั้นนะครับ แม้แต่นิดเดียวเราก็ไม่ยอมอยู่แล้วนะครับผม จุดที่มีปัญหาก็คืออยู่ที่แม่ฮ่องสอนเนาะ จริงๆ แล้วเนี่ย พี่น้องทางรัฐฉาน ทางเชียงตุงนี่ก็ เขาก็จะมีทหารที่อยู่ตะเข็บชายแดนกันหมดนะครับ ลามมานะครับผม ทางไทยใหญ่เชียงตุงนี่ก็จะอยู่ทางเชียงใหม่เชียงรายนะครับ แต่ว่าว้าแดงนี่ก็อยู่ตะเข็บทางแม่ฮ่องสอนนะครับผม ขายยานะครับผม แล้วก็ได้ข่าวว่าผลิตอาวุธด้วยนะครับ ผลิตอาวุธด้วยเนาะ ลุกล้ำเข้ามาประมาณ 2 กิโลนะครับผม โดยเฉพาะจุดบ้านหนองหลวงนะครับ จุดบ้านหนองหลวงเนาะ โดยตามข่าว โดยตามข่าวแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะผลักดัน สามารถที่ใช้กำลังได้นะครับผม เพราะว่าไอ้ตามกฎหมายครับผม ตามกฎหมายของระหว่างประเทศเนาะ เพราะว่าเขาลุกล้ำเข้ามา ก็ยังไงก็ไม่รู้นะครับ บางทีบางท่านก็บอกว่าทหารเนี่ย พูดถึงทหาร ทหารพร้อมอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเราเนาะ ผู้บริหารเนาะ นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม คุณภูมิธรรมนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะยังไง เรื่องพวกนี้ก็เป็นละเอียดอ่อนนะครับ ไอ้เราชาวบ้านธรรมดาเราก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับผม ฟังหูไว้หูเนาะ เราก็มาวิพากษ์วิจารณ์กันตามภาษาเนาะ ถ้าเป็นเราเนี่ย เราอยากจะผลักดัน เราอยากจะยิงเลยนะครับ ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเนาะ ถ้าเป็นเราเนี่ย เราไม่เหลือไว้แน่นอนใช่ไหมครับ แต่ว่าโดยตามหลักของประเทศเนี่ย จริงๆ เนี่ย ว้าแดงเนี่ยก็เป็นแค่ ผมว่าโจรนะ จริงๆ แล้วก็คือโจร ก็คือพ่อค้ายาเสพติดอะ กลุ่มหนึ่งอะ นักเลงอะ พูดถึงว่านักเลง นักเลงหัวไม้อะ พม่าก็ไม่กล้าแตะนะครับ มีไอ้พี่ศรีหนุนหลังอยู่นะครับ แต่ว่าจริงๆ แล้วผมว่าลุกล้ำเข้ามาไทยเนี่ย ไทยก็น่าจะจัดการให้เด็ดขาดนะครับ แต่ว่ามันก็อย่างว่าแหละ ไอ้เราไม่รู้ตื้นลึกหนาบางนะครับผม เพราะว่าเราประเทศเราเนี่ย ปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับ อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนาะ พระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ย ท่านก็เห็นนะครับ ยังไงเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเราเนี่ยก็เห็น ที่เขาไม่จัดการเนี่ยเราก็ต้องฟังหูไว้หู เราไม่ใช่ว่า ไม่มีเหตุผลนะครับ ผมคิดว่าคนไทยเราเนี่ย มีเหตุผลเสมอนะครับสำหรับอสูรกายนี่มีเหตุผลนะครับ มีเหตุผลเราคิด เราอย่าไป อ่อนอย่าไปคล้อยตามกระแสข่าวที่ทางช่อง YouTube ประเทศเพื่อนบ้านเราหรือว่า คนไทยเราเนี่ย ใส่กันนะครับ ว่าให้โจมตีว่าอ่อนอย่างนู้นอย่างนี้นะครับผมเราต้องดูด้วยนะครับผมต้อง มีวิจารณญาณนะครับผมว่าไทยเราก็ ไม่ใช่ว่า เป็นเหมือน เขมร เป็นเหมือนพม่านะครับเราก็ มีศักดิ์ศรีนะครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ซึ่งที่ผมว่าไทยเราเนี่ยมีคนนับหน้าถือตานะครับจะทำอะไรเนี่ย มันก็จะต้อง รัดกุมนะครับไม่ใช่ว่าเอะอะ ก็นักเลงก็จะไป ตีไปต่อยเลยนะครับ เห็นเด็กเล็กไม่ได้นะครับตบหัวนะครับเหมือนพี่จีนนะครับผมว่าพี่จีนนี่ นักเลงนะเราไม่สมควรที่จะเอาแบบเขานะครับ คอมมิวนิสต์นะครับ ก็คือ เขาไม่สนใจครับจีนดูแล้วเขาใหญ่เขาไม่สนใจแต่ว่าเราเนี่ยเราเห็นผู้หลักผู้เล็ก ผู้ที่ น้อยกว่าด้อยกว่าเรา คนไทย คิดว่าผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเราน่าจะคิดดีแล้วนะครับ ก็ลองดูนะครับผม ก็คิดว่า ก็คงจะให้เขาอยู่ไป อีกนะครับผมเพราะว่าในเขตตรงนั้นเนี่ย มันก็ เป็น เขตแดนที่ก้ำกึ่งนะครับ เป็นเขตแดนที่ก้ำกึ่งมันก็ ยากนะครับ มันก็ไม่ใช่ว่าเขตแดนของเรา 100% ประมาณนั้น หรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆคิดยังไงนะครับผมแต่ว่า ผมอยากให้พวกเราเนี่ยคิดในทางที่เป็นกลางนะครับเป็นกลาง เราไม่ฝักฝ่ายฝ่ายใดนะครับ เรา ไม่ใช่เสื้อสีแดงเสื้อสีเหลืองเสื้อหลากสีสีดำนะครับแต่เราเนี่ยที่มาพูดตรงนี้เนี่ย เราใส่เสื้อสีขาวนะครับผม เราจะต้อง อยู่กลางอยู่เป็นกลางคิดพิจารณาตามเหตุผลอันไหนผิดก็ว่าผิดอันไหนถูกก็ว่าถูกนะครับผม ถ้าเกิดว่ามีอะไรอ่ะถ้าเกิดว่ามี มีหลักฐานนะครับ มีหลักฐานที่แน่ชัด เราก็โจมตีจัดการได้นะครับผม จริงๆแล้วผมก็ไม่ต่างจากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่อยากจะให้ทหารไทยนะขับไล่นะครับผม เพราะว่าดูเหมือนมันจะหยามๆนะครับผม หยามเกินไปนะครับผม ดื้อแพ่งนะครับ นักเลงนะครับ นักเลงขี้ยานะครับผม ก็โจรนะฮะ ผมคิดว่ามันก็แค่โจรกลุ่มหนึ่งนะครับ เราไม่ต้องไปสนใจ เดี๋ยวผู้หลักผู้ใหญ่ของเราก็จัดการ เราก็ช่วยเป็นหูเป็นตา แล้วก็ช่วยกันแจ้งเบาะแสนะครับผม ช่วยกันดูแลประเทศของเรานะครับผม โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราก็ไปดูข่าวที่ก็ข่าวนานมาแล้วเนาะ พี่ๆเพื่อนๆคิดเรื่องนี้เรื่องเกี่ยวกับว้าแดงนี้คิดยังไงก็ให้มาคอมเมนต์มาพูดจา มาบอกมากล่าวกันตรงนี้ได้นะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณช่องไทย PBS แล้วก็ช่อง DB ชัวเถานะครับผมแล้วก็อีกช่องหนึ่งที่นำคลิปเข้ามาขยายนะครับผมมาขยายเอามาเพื่อเป็นเอามาขยายความต่อเอามาเสนอให้พี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมแล้วก็มาพิจารณากันมาพูดมาคุยกันนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เราไปดูข่าวกันแล้วก็ขอจบกันเท่านี้ก่อนนะครับผมโอเคนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ที่มันใกล้ๆกับเหตุการณ์ยิงเรือประมงของไทย ซึ่งตอนนี้ทางศาลจังหวัดเกาะสองของเมียนมาเขาเพิ่งจะตัดสินคดีลูกเรือไทย 4 คนไป ก็เกิดขึ้นท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงรัฐบาลเหมือนกันว่าไม่ได้มีการแสดงท่าทีตอบสนองที่น่าพึงใจนักค่ะ กระทั่งการแสดงจุดยืนทางการทูตอย่างเช่นการยื่นหนังสือประท้วงการใช้ความรุนแรงเกินกว่าเหตุ มันก็ไม่เกิดขึ้น ดังนั้นท่าทีของกองทัพภาคที่ 3 ที่จะมีขึ้นหลังพ้นเส้นตายในวันนี้ ก็เชื่อได้ว่าน่าจะถูกจับจ้องจากทางสังคมกันอย่างมากเช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมชายแดนไทยกับเมียนมาเรายังไม่ได้ปักปันเขตแดนกันอย่างชัดเจนนะคะ มันยังไม่มีรั้วกั้น ไม่ได้มีหมุดบอกเขตแดนก็จริง แต่ในปฏิญญาปี 1894 ที่ไทยทำกับข้าหลวงใหญ่ที่อังกฤษที่ปกครองเมียนมาในขณะนั้นค่ะ มีการระบุชัดถึงการใช้แนวสันปันน้ำเป็นเขตกั้นพรมแดนนะคะ ไล่เรียงมาตั้งแต่พื้นที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ ไปจนถึงเชียงรายเลย พื้นที่เหล่านี้มันควรจะเป็นพื้นที่ No Man Land มันเป็นพื้นที่สูงค่ะ ควรจะไม่มีใครเข้าไปใช้ประโยชน์ในบริเวณดังกล่าวเพื่อป้องกันการกระทบกระทั่งกัน แต่จากข้อมูลที่มีการรายงานกันผ่านหน้าสื่อ ตัวเลขของฐานของกองกำลังว้าหรือว่า UWSA หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของว้าแดงเนี่ยนะคะ มีการตั้งกองกำลังตั้งฐานกันอยู่ตามแนวขอบเหล่านี้กันอย่างน้อยๆ 8-9 จุดด้วยกันค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็มีการพูดถึงเหมือนกันว่าบางจุดมันเหลื่อมเข้ามาในพื้นที่ของไทยกันอย่างชัดเจนด้วยค่ะ คุณผู้ชมพื้นที่ที่มีการพูดถึงกันอยู่เนี่ยค่ะดิฉัน อย่างที่บอกว่าแนวพรมแดนในฝั่งเมียนมาเนี่ยมันมีกองกำลังคุมอยู่แตกต่างกันไป ไล่เรียงกันตั้งแต่แม่ฮ่องสอนไปเชียงใหม่ถึงเชียงรายกลุ่มติดอาวุธแต่ละกลุ่มเขาคุมอยู่ มีทั้งกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือว่า BGF มีกองกำลังมูเซอร์ดำแล้วก็กองกำลังกอบกู้รัฐฉานของเจ้ายอดศึกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะคุมพื้นที่แนวพรมแดนเขตติดกับรัฐฉานทางเชียงรายเชียงใหม่ แต่ในพื้นที่อิทธิพลของกองกำลังว้าแดง จะคุมกำลังกันตั้งแต่แนวเขตของอำเภอเชียงดาวอำเภอเวียงแหงของเชียงใหม่ ไล่ไปจนถึงอำเภอปายและปางมะผ้าของแม่ฮ่องสอน จุดที่มีปัญหาก็คือทางฝั่งแม่ฮ่องสอนเนี่ยแหละค่ะดิฉันคุยกับรองศาสตราจารย์ดุลยภาคปรีชารัตน์โครงการเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อาจารย์เพิ่งจะลงพื้นที่มาด้วย แล้วก็ให้ข้อมูลมาบอกว่าในจำนวนฐานที่ตั้งบริเวณแนวสันปันน้ำมันจะมีอยู่หลักๆประมาณ 1-2 จุดด้วยกันนะคะที่ต้องติดตามแล้วก็น่าจะต้องจัดการกันอย่างใกล้ชิดนั่นก็คือพื้นที่ที่เรียกว่าเป็นจุดหนองหลวง แล้วก็ในพื้นที่ปางมะผ้ากับอำเภอปาย ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีดอยหัวไม้อยู่ในนั้นด้วยนะคะ จุดนั้นเนี่ยมันจะรุกเข้ามาทางฝั่งไทยอย่างชัดเจนประมาณ 1-2 กิโลเมตรด้วยค่ะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นว่าในพื้นที่เนี่ยจะมีพื้นที่ที่เรียกว่าหนองหลวงที่ว้าแดงเขาตั้งกำลังเข้ามารุกเข้ามา 1-2 กิโลเมตร อันนี้แผนที่ต้องบอกว่าไม่ใช่พิกัดชัดเจนนะคะ แต่ว่าอยากให้เห็นถึงปัญหามากกว่า แหล่งน้ำที่เรียกว่าหนองหลวงเนี่ยแหละค่ะมันเกาะไปตามแนวน้ำที่เรียกว่าแม่ลาง ซึ่งเป็นแนวที่จะเป็นแหล่งน้ำสำคัญ แม่ลางเนี่ยจุดกำเนิดอยู่ในฝั่งไทยนะคะ การที่กองกำลังว้าเขาเข้ามาอย่างชัดเจนเนี่ยอันนี้มันก็ค่อนข้างชัดว่ามันเป็นการขยับทางยุทธศาสตร์ของเขา โดยมีเป้าหมายของกลุ่มมากกว่าที่จะไปเชื่อมโยงกับการต่อสู้ของกองทัพเมียนมา แล้วไทยเองบริเวณนั้นไม่ได้มีการตั้งฐานที่มันเข้มข้นค่ะ เนื่องจากพื้นที่ก็ค่อนข้างจะเป็นพื้นที่สูงดังนั้น มันก็เลยง่ายที่จะถูกฉกฉวยโอกาสเช่นเดียวกันค่ะ
เป็นการขยายอิทธิพลของว้า นะครับในทางยุทธศาสตร์เลยทีเดียว เพราะว่าหนึ่งก็คือไอ้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยตรงหนองหลวงเนี่ยมันเป็นแหล่งน้ำทางธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำแล้วก็น้ำเนี่ยมีความจำเป็นใช่ไหมครับสำหรับการดำรงอยู่ของกำลังพลว้าน้ำมีความจำเป็นในเรื่องของ การใช้ในการผลิตยาเสพติดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการที่ว้าเข้ามาตั้งฐานตรงนี้คุมพื้นที่น้ำที่สำคัญสำคัญแล้วก็ปิดทางเข้าออกไม่ให้ใครเข้ามาใช่ไหมครับซึ่งจะมีกระบวนการปิดลับอยู่ด้านหลังเนี่ยมันก็น่าจะเป็นยุทธศาสตร์ที่พอจะ คาดคะเนได้ว่าเพราะอะไรอย่างไรนะครับ
แต่คุณผู้ชมปัญหานี้มันเกิดมาค่อนข้างนานแล้วเหมือนกันนะคะเรามีหลักฐานที่ยืนยันว่าบริเวณดังกล่าวเป็นเขตแดนของไทยดูได้ทั้งจากแผนที่จาก Google มันก็เห็นชัดเจนค่ะหลักฐานของป่าไม้ของตำรวจที่เคยลงพื้นที่ไปปราบปรามยาเสพติดปี 2540 ก็ชัดเจนว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นพื้นที่ของไทยฐานที่ตั้งมันต่ำลงมาจากสันเขาคนมาค่อนข้างเยอะแล้วที่ผ่านมาเราประท้วงกันมาหลายต่อหลายครั้งหลายต่อหลายปีแล้วแต่ก็ยังไม่ประสบผลดังนั้นทางเลือกที่ควรจะทำเนี่ยมันอาจถึงขั้นใช้กำลังผลักดันได้เช่นเดียวกันโดยเฉพาะจุดหนองหลวงซึ่งมีเหตุผลที่เราสามารถใช้กำลังได้ตามกฎหมายเลยค่ะ
การเปิดปฏิบัติการเนี่ยมันก็ต้องเป็นปฏิบัติการขับไล่ทหารต่างชาติออกจากราชอาณาจักรไทยนะครับเพื่อเป็นการไม่ให้เอกราชของประเทศเนี่ยเป็นการเสื่อมเสียซึ่งมันก็ต้องไปขับออกไปตามประมวลกฎหมายอาญาเลยนะครับตรงนี้แต่ว่าในจุดที่ล้ำอยู่บนสันเขาเนี่ยบางทีมันล้ำกันไปมาเหมือนกันก็ต้องไปรีเช็คว่าบางทีทหารไทยก็ล้ำไหมของเขาล้ำไหมตรงสันเขาเนี่ยตรงนี้ควรจะละไว้ก่อนนะครับแต่ว่าจุดที่สำคัญจริงๆเนี่ยแล้วเป็นพระราชอาณาจักรไทยเนี่ยก็ควรจะต้องดำเนินการนะครับแต่ในมุมมองผมเนี่ย เจรจาก่อนแล้วไต่ระดับนะครับแต่ระหว่างที่ซ้อมรบหรือค่อยๆสำแดงกำลังเนี่ยการเจรจามันก็เกิดขึ้นได้เสมอไม่ใช่ว่ารบแล้วจะไม่กลับมาสู่การเจรจาใช่ไหมครับ
ทางเลือกณขณะนี้เราทำได้ทั้งจากเบาไปหาหนักนะคะเราใช้วิธีเบากันมาอย่างต่อเนื่องแล้วเราใช้กลไกพูดคุยเจรจาทั้งทางลับทางแจ้งเรามีกลไกคณะกรรมการเขตแดนร่วมไทยเมียนมาที่ใช้ได้ และท้ายที่สุดถ้าเกิดว่ามันยังไม่เกิดขึ้นยังคงตั้งฐานที่มั่นอยู่ในบริเวณที่รุกคืบเข้ามาในแดนไทยประมาณ 1-2 กิโลเมตรเนี่ยเราก็สามารถที่จะยกระดับกดดันได้ด้วยกองกำลังอาจจะใช้วิธีการซ้อมรบในพื้นที่ใกล้ๆเคียงก็ได้หรือกระทั่งจะใช้กำลังผลักดันออกไปเลยก็ได้แล้วถ้าเกิดว่าเหตุการณ์มันค่อนข้างจะบานปลายมีการรุมกันของกองกำลังชาติพันธุ์กลุ่มต่างๆเราก็สามารถมีทางเลือกที่จะดึงกองกำลังพันธมิตรที่เราพูดคุยกันได้เข้ามาช่วยกดดันได้อีกทางด้วยเหมือนกันค่ะดังนั้นมันก็น่าจับตาด้วยเหมือนกันว่าพอพ้นเส้นตายในวันนี้แล้วท่าทีของกองทัพภาคที่ 3และของรัฐบาลจะเป็นอย่างไรต่อไปโดยเฉพาะในช่วงที่เราเองก็มีความพยายามที่จะ เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่จะแก้ไขปัญหาในเมียนมากันอยู่ด้วยณขณะนี้
กองกำลังต่างชาติที่มาประชิดชายแดนไทยเนี่ยด้วยทหารเป็นหมื่นคนเนี่ยชนกลุ่มน้อยที่เรียกว่าว้านะฮะว้าแดงเนี่ยเขากำลังขยายอิทธิพลไปเรื่อยๆโดยจากรายได้เงินยาเสพติดที่ขายให้ประเทศไทย แล้วทำไมประเทศไทยกองทัพไทยหลับตาข้างหนึ่งคุณคิดว่าเพราะอะไรเพราะมีคนได้ประโยชน์จากเรื่องนี้เยอะว้าแดงรุกเข้ามาในแผ่นดินไทยอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เราทุกคนในประเทศไทยรับทราบเหตุการณ์อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรือโดนยิงโดยเมียนมาอันที่3คือเรื่อง MOU 44 นี่เป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกันแต่ว่ามันเป็นให้แสดงให้ถึงว่านโยบายรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยนะเงียบอย่างเดียวผมไม่เข้าใจนะเขาเป็นหรือเปล่า ไอ้18 ธันวานี่ใครประกาศขอชื่อหน่อยแล้วคนที่บอกว่ามีแถลงการณ์3ฉบับ3ภาษาไทยจีนอังกฤษเนี่ยใครเป็นคนทำเอกสาร ใครเป็นคนลงนาม ฉะนั้นมันน่าจะเป็นเกมการเมืองอะไรสักอย่างหนึ่งที่มีเบื้องหลังมากกว่านั้นน่ะโดยเฉพาะกองทัพไทยจีนมีอิทธิพลต่อว้าเหนือนะครับไม่ได้มีอิทธิพลต่อว้าใต้การปกป้องผลประโยชน์ของจีนในเขตที่เรียกว่าฉานเนี่ยด้วยเหตุผลเดียวคือต้องการปกป้องโครงการที่ว่าเรียกว่า One Belt One Road โครงสร้างการปกครองต่างๆหรือโครงสร้างการบริหารจัดการต่างๆก็ก๊อปปี้คอมมิวนิสต์จีนมาหมดเลย เฮ้ยว้าแดงเนี่ยมาชิดชายแดนไทยนะเขาค้ายาเสพติดนะแล้วทำไมรัฐบาลไทยเฉยพอหัวมาเนี่ย มันเป็นอะไรที่มันเป็นเรื่องเล็กแต่เรื่องใหญ่มันมีใหญ่กว่านี้เยอะนะฮะที่มันอยู่เบื้องหลังเนี่ยแล้วทำไมประเทศไทยกองทัพไทยหลับตาข้างหนึ่งคุณคิดว่าเพราะอะไรเพราะมีคนได้ประโยชน์จากเรื่องนี้เยอะว้าแดงทำไมยิ่งใหญ่คนทำไมพูดว่าเขาเป็นกองกำลังที่แข็งแรงที่สุดเพราะเขาเป็นตัวแทนของประเทศ รัฐบาลพม่าและเขายังเป็นรัฐกันชนให้จีนนโยบายของรัฐบาลไทยเนี่ยมันเป็นนโยบายที่อ่อนแอหรือเราเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ต้น
เราก็ต้องเข้าใจว่าเรามีสนธิสัญญากับว้าไหมเรื่องเขตแดนไม่มีเรามีกับใครครับเรามีกับอังกฤษไม่ใช่พม่าด้วยนะแล้ววันดีคืนดีเราไปเที่ยวไหนมากลับมามีคนมาปลูกกระต๊อบอยู่ริมในเขตรั้วเราอ่ะ หน้าที่เราไล่เขาไม่ใช่ไปบอกว่าคุณกับผมมาคุยกันดีๆไม่ได้ทางว้าแดงไม่เกี่ยวกับทหารบกทางนี้ไม่เกี่ยวกับทหารเรือมันเกี่ยวกับรัฐบาลล้วนๆเลยที่คุณไม่จัดการเรื่องแบบนี้จริงไหม
ในพม่าเนี่ยปัญหาชนชาติกลุ่มน้อยจึงเป็นปัญหาที่เป็นความขัดแย้งหลักและเกิดขึ้นมานานแล้วนะครับซึ่งชนกลุ่มน้อยทั้งหมดเนี่ยนะครับถ้าไม่มีการสนับสนุนจากชาติตะวันตกนะครับไม่สามารถทำอะไรได้หรอกครับวันนี้การเงินชนกลุ่มน้อยก็ยากจนต้องอาศัยเงินสนับสนุนจากตะวันตกพวกว้าแดงที่เข้ามายึดอยู่ตรงนี้นะครับมีกำลังไม่เกิน 6,000 คนแต่อาวุธยุทโธปกรณ์ค่อนข้างทันสมัยอาวุธนั้นมาจากไหนนะครับว้าผลิตไม่ได้นะครับเป็นอาวุธที่ต่างชาติพวกฝรั่งตามน้ำข้าวส่งเข้าไปให้ทั้งสิ้นนี่ก็คือปัญหาชายแดนด้านพม่าด้านว้าแดงนะครับที่อันตรายที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เพราะหนึ่งมีคนทรยศชาติขายชาติ
ว้าแดงมีความ ลุ่มลึกของประวัติศาสตร์ แล้วก็มีความลุ่มลึกของการเมืองระหว่างประเทศ ชนชาติว้าจริง ๆ คืออะไรครับว้าเนี่ยเข้าใจว่าความดุร้ายโหดร้ายโดยเฉพาะการล่าหัวมนุษย์ อันนี้ได้ข่าวมาจริงจริงแค่ไหนครับอาจารย์
สมัยก่อนเป็นเรื่องจริงนะครับ มีเรื่องที่อกสั่นขวัญแขวนเหมือนกันในหมู่นักอาณานิคมอังกฤษ หรือว่าพวกแขกซิกว้าลงมาจากภูเขาเลยครับพี่ธานี แล้วว้าก็นำเงินมามอบให้กับพวกแขกซิกนะครับว้าก็บอกว่าที่ให้เพราะว่าต้องการซื้อแลกกับศีรษะของพวกท่าน
ว้าแดงมาตั้งฐานทัพตรงนั้นเนี่ยมันก็ทำให้ความระแวงมันเกิดขึ้นมานานแล้ว ก็เลยคิดว่าน่าจะกำจัดมันออกไป คราวนี้มันปัญหามันคือว่าทหารน่ะพูด แต่ว่าฝ่ายการเมืองไม่พูด
ทั้งรัฐบาลกับกองทัพเนี่ยมันจะต้องไปด้วยกัน จะต้องประสานกันทางกองทัพภาคที่3น่าจะเตรียมไว้อยู่แล้วแหละครับว่าในกรณีที่การเจรจา ไม่สำเร็จจะใช้วิธีปฏิบัติการทางทหารอย่างไร ผมดูแล้วเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันสักเท่าไหร่
ว้าแดงนี่มันเป็นมาเฟียเจ้าพ่อในรัฐฉานจริงๆนะไม่มีใครแตะเขาเลยอ่ะรัฐบาลพม่าเนี่ยไม่มีความเข้มแข็งพอที่จะปราบว้าแดง ผมเลยถามดรสมชายว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยว้าแดงเขาต้องการอะไร
ถึงแม้จะเจรจาต่อไปอย่างไรระดับสูงเนี่ยมันคงยากนะในเมื่อเขตแดนมันยังไม่มีคณะกรรมการ ปักปันชายแดนร่วมอ่ะคือไอ้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเขาก็เคลมว่ามันเป็นพื้นที่ของเขาต้องยันว่ามันเป็นของเราอ่ะนอกจากจะมีรัฐบาลจีนหนุนหลังแล้วด้วยการให้อาวุธด้วยซื้ออาวุธแล้วก็เขาก็มีเงินเยอะในการขายยาเสพติดคือพม่าเนี่ยไม่มีอำนาจไปสั่งการว้าได้นะครับเอ๊ะแล้วว้านี่เป็นใครยังไง
ทำไมว้าแดงเนี่ยซึ่งเป็นกลุ่มชนกลุ่มน้อยกลุ่มหนึ่งในพม่าเนี่ยเขาถึงสามารถต่อรองกับกองทัพไทย
ฝ่ายการเมืองเนี่ยให้กองทัพเนี่ยมีหนังสือให้กระทรวงเทศนะครับ แจ้งประท้วงไปยังรัฐบาลพม่า รัฐบาลพม่าตอบว่าไง บอกไทยจัดการไปเลย พวกนี้ไม่ใช่ชาวพม่า เพราะฉะนั้นถ้าเราทำตัวอ่อนแอหน่อมแนมนะครับ เราจะถูกเบียดเบียนมากขึ้น เพราะปล่อยให้มันคาราคาซังอยู่อย่างนี้ได้ยังไง
ท่านมีความคิดเห็นเรื่องว้าแดงยังไงครับ
คือนโยบายเราจะเงียบอย่างเดียว คือไม่ทำอะไรไง อยู่เฉยๆ ไม่เชิงรุกอะพูดง่ายๆเราก็ต้องยืนยันเขตของเรา
ครับ
แต่เราไม่ใช่บอกว่าโอเคมันไม่มีอะไรเรารักกันไม่ใช่ เมื่อคุณบอกคุณจะมาเอาที่ของเราเราก็ไม่ยอม ขอสหชาติมาครอบพื้นที่นี้ สร้างความร่วมมือร่วมกันประเทศไทยเป็นแกนนำพูดได้หมดครับ เล่นเป็นหรือเปล่าแค่นั้นเอง
ท่านเป็นท่านพงศกรเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยหรือรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยท่านจะคุยกับว้าแดงยังไง
เส้นผมตรงนี้คุณอย่ายุ่ง
ว้าแดงทำไมทำอย่างนี้ทำไมกล้าขนาดนี้
มีบางจุดที่น่าจะตั้งคร่อมตะเข็บชายแดนหรือลุกล้ำเข้ามาทางฝั่งไทย เราก็มีการประท้วงไปหลายครั้ง แต่ก็ยังไม่สำลิดผลนะครับ กองทัพของเรามีการเตือนว้าไปหลายรอบนะครับ แต่ว่ามันก็สุดเพดานแล้ว ก็น่าจะขีดเส้น deadline นะครับ ให้มีการถอนทหาร วันที่ 18 ก็มีแนวโน้มสูงเหมือนกันว่า ว้าน่าจะยืนกรานในการไม่ถอนกำลังทหาร
ที่ทุกท่านทราบนะคะว่าเมื่อวานนี้นะคะ 18 ธันวาคม 67 ค่ะ ถือว่าเป็นวัน deadline ที่ไทยเนี่ยขีดเส้นตายให้กับกลุ่มว้าแดงนะคะ ให้ถอนกำลังทหารออกจากพื้นที่ชายแดนค่ะ ที่รุกล้ำเข้ามาในเขตอธิปไตยของไทยอย่างชัดเจนที่บริเวณดอยหัวม้าหนองหลวงค่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วค่ะ ทางด้านของกองทัพว้าก็ออกมาแถลงข่าวกับสื่อพม่าค่ะว่าทหารว้าจะถอนกำลังจากจุดดังกล่าวนั้น ไม่ใช่เรื่องจริง รวมถึงไม่มีข้อตกลงใดๆทั้งสิ้น ระหว่างทหารว้ากับทหารไทย เพราะฉะนั้นบทสรุปก็คือฐานทหารว้าที่ตั้งอยู่บริเวณจุดที่ลึกเข้ามาในแผ่นดินประเทศไทยก็คือหนองหลวงอยู่ในเขตอุทยานห้วยน้ำดังแถวอำเภอปางมะผ้าอำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอนยังคงอยู่ปกติไม่ได้มีการถอนกำลังทหารแต่อย่างใด แล้วที่บอกว่าว้าจะขอเวลา 3 เดือนนั้น ยังไม่มีคำมั่นจากผู้บัญชาการที่ปางซางออกมาอย่างเป็นทางการ น่าสนใจว่าทำไมว้าแดงถึงกล้าที่จะออกมาหักหน้ากองทัพไทย เหมือนว่าตัวเองนั้นเหนือกว่าแล้วก็ไม่มีความ